วันนี้จะมาแนะนำวิธีเลือกปูพื้น SPC แบบปูตรงกับลายก้างปลาให้เพื่อนๆนะคะ หากบ้านของเพื่อนๆมีเฟอร์นิเจอร์ขนาดใหญ่หรือว่าเยอะนะคะ และเหลือพื้นที่ใช้สอยน้อย แนะนำให้ปูพื้น SPC แบบลายตรงดีกว่า เพราะจะทำให้ภายในบ้านดูกว้างขึ้น และปูได้ง่ายกว่า เป็นที่นิยมในตอนนี้ และในส่วนของพื้น SPC ลายก้างปลาด้วยเทรนด์ใหม่มาแรงในตอนนี้นะคะทำให้หลายบ้านปูกันเยอะมาก ด้วยเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของลายก้างปลานะคะ ที่ดูเรียบง่ายแต่หรูหราแต่งเข้ากับบ้านหลากหลายสไตล์ พื้น SPC ปูแบบลายตรงกับลายก้างปลามีความสวยกันคนละแบบนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบและสไตล์การแต่งบ้านของเพื่อนๆด้วยค่ะ